สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสายป่านอีซูซุอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ป่านพามารีวิวแนวทางการแต่งนะคะ เจ้า MU-X พี่ๆดูคร่าวๆเป็นยังไงบ้างคะ ตัวนี้เป็นรุ่นไหนเอ่ย หลายๆ คนก็จะมองว่าเป็นรุ่น Ultimate นะ แต่จริงๆ แล้วตัวนี้เป็นรุ่น Active นะคะ มีแต่งอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ มาดูกันที่ตัวกระจังนะคะ ครอบกระจังด้านบน ตัวเดิมจะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นรุ่นท็อปนะคะ ถัดมาค่ะ ตัวนี้จะใส่ครอบกระจังหน้านะคะ เป็นของวาซูม่าค่ะ ถัดลงไปด้านล่างจะเป็นชุดสเกิร์ตของวาซูม่าอีกเช่นกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีตัวสติกเกอร์นะคะของ Redefine ให้ด้วยนะคะ ด้านล่างนะคะจะเป็นไฟตัดหมอก แล้วก็จะเพิ่มเซ็นเซอร์เข้ามาอีก 2 จุดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยค่ะว่าเพิ่มอะไรมาบ้างนะ ค่ะสำหรับด้านข้างนะคะ ตัวล้อเปลี่ยนเป็นล้อของตัวท็อป Ultimate นะคะ ขอบ 20 ขอบเดิมจะเป็นขอบ 17 ค่ะ มาที่คิ้วล้อนะคะ คิ้วล้ออันนี้จะเป็นของคาโต้เลย ในส่วนของประตูนะคะกาบข้างตรงนี้จะเป็นของคาโต้ค่ะ แล้วก็จะมีครอบบันไดชิ้นนี้จะเป็นของวาซูม่าเนาะสำหรับตัวเบ้ามือจับนะคะ จะเป็นสีดำเงา ให้รับกับตัวคิ้วล้อที่เป็นดำเงาเหมือนกันเนาะ อันนี้ด้วยข้อฝาถังน้ำมันก็จะเป็นสีดำเงาเช่นกันค่ะ มาดูกันที่กระจกนะคะ กระจกตัวนี้จะเป็นกระจกพับไฟฟ้า พร้อมติดกล้อง 360 องศานะคะ ส่วนตัวไฟเลี้ยว ตรงนี้ก็จะเป็นการอุดรูไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วสำหรับด้านบนนะคะ ก็จะมีอุดเสาอากาศ เดิมเสาอากาศจะอยู่ด้านหน้าเนาะ อันนี้คันนี้อุดเสาอากาศย้ายเป็นครีบฉลามนะคะ แล้วก็ติดราวหลังคาตรงนี้เลย เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ ชิ้นแรกเลยก็จะเป็นตัวครอบสปอยเลอร์นะคะ อันนี้จะเป็นของวาซูม่าแล้วก็ ตัวคาดเอวมีไฟตัวนี้จะเป็นของฟรีฟอร์มนะคะ ถัดลงมานะคะ ชิ้นล่างสุดเลยเนาะจะเป็นสเกิร์ตของวาซูม่าค่ะ ค่ะสำหรับตัวนี้ Active นะคะ จะเป็นฝาท้ายแบบเปิดมือเนาะแต่ตัวนี้ใส่ฝาท้ายไฟฟ้าไปด้วยเนาะเปิดมานะคะก็จะเป็น กันรอยท้ายโครเมียมนะคะสำหรับของด้านในนะคะ จะเป็นของเดิมที่ลูกค้าแต่งแล้วเราก็จะใส่คืนไปให้เนาะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะว่าเปลี่ยนอะไรไปบ้างเนาะ ค่ะสำหรับเบาะเดิมนะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ อันนี้จะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังแนปป้านะคะ สีดำถัดมามาดูกันที่ตัวกันรอยฟิล์มกันรอยภายในนะคะ ก็จะมีตรงคันเกียร์แล้วก็ตรงส่วนของหน้าจอ แล้วก็พวงมาลัยเป็นลายเคปล่านะคะ คันนี้นะคะลูกค้า request นะคะ ตัวกุญแจรีโมทนะคะ แบบพับแล้วนะคะ เราก็จะให้ดอกเดิมไปด้วยเนาะลูกค้าต้องไปกัดดอกเอาเองนะ ค่ะในส่วนของแผงประตูด้านข้างนะคะ ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นสีดำเงาให้ลูกค้านะคะ ของเดิมจะเป็นสีดำด้าน ลูกค้าสามารถกดพับกระจกไฟฟ้าตรงนี้ได้เลยนะคะ ถัดมาในส่วนของปุ่มฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เราสามารถกดตรงนี้ก็ได้ ฝาท้ายด้านหลังก็จะเปิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันที่หน้าตัวรถกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะป่านรีวิวแนวทางการแต่งไปแล้ว เดี๋ยวป่านสรุปคร่าวๆให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะคะ ด้านหน้าจะเป็นกระจังหน้าเปลี่ยนเป็นของตัว Ultimate นะคะ แล้วก็มีครอบกระจังหน้าของวาซูมาสเกิร์ตวาซูมานะคะ ด้านข้างคิ้วล้อของคาโต้ค่ะล้อแม็กเป็นล้อ Ultimate ขอบ 20 นะคะกาบบันไดจะเป็นของคาโต้ข้อบันไดเป็นของวาซูมาค่ะ แล้วก็จะมีตัวกระจกพับไฟฟ้า พร้อมกล้อง 360 แล้วก็จอ Android นะคะ แล้วก็ตัวข้อเบ้ามือ ข้อฝาถังเป็นสีดำเงานะคะ ราวหลังคา อุดเสาอากาศย้ายเป็นครีบฉลามค่ะ ฝาท้ายไฟฟ้า คาดเอว Freeform นะคะ สปอยเลอร์วาซูมาสเกิร์ตหลังวาซูมาเบาะหนัง Nappa แล้วก็ฟิล์มกันรอยใสลาย Kevlar นะคะ กันรอยท้ายโครเมียม แล้วก็ไฟตัดหมอก พร้อมเซ็นเซอร์หน้า 2 หลัง 2 ค่ะสติกเกอร์ฝากระโปรงของ Freeform ค่ะปานขอฝากการรีวิวไว้เท่านี้เนาะ เดี๋ยวติดตามกันคลิปหน้านะคะ ว่าป่านจะพาไปรีวิวคันไหนนะคะ ป่านฝากช่องทางการติดต่อด้านบนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ